อิทธิพลของพายุโซนร้อนคมปาชุทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างทั่วทั้งจังหวัดชัยภูมิตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาหนักสุดบนเทือกเขาเขียวเขตอำเภอคอนสารอำเภอภูเขียวน้ำป่าไหลทะลักจากเทือกเขาเขียวลงมาจากภูหยวกพื้นที่หมู่บ้านหนองว่าทองไหลทะลักเข้าพื้นที่ตำบลกวงโจรตำบลภูเขียวน้ำป่าไหลทะลักไหลแรงตามถนนในตัวอำเภอสูงกว่า 40-50 เซนติเมตรไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนตั้งอยู่ริมถนนในเขตตำบลกวงโจรตำบลผักปังและในเขตเทศบาลตำบลภูเขียวอำเภอภูเขียวชาวบ้านเร่งขนย้ายสิ่งของหนีน้ำอลหม่านไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ต้องเร่งเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่สูงและห้ามรถทุกชนิดวิ่งเข้าไปในพื้นที่
ตอนช่วง7:20กว่าๆจ้ะมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็ท่วมมาเลยจ้ะ
7 โมงเมื่อเช้าเนี่ย
จ้ะ7 โมงของมื้อเช้านี้จ้ะ
เออไหลไหลมาแบบนี้เลย
แม่นจ้ะมันไหลมาแบบ
เออ
ด้านนี้ไปหมดเลยจ้ะแล้วเพื่อนขี่รถมาอยากฝากบอกว่าแหนขับรถช้าๆเนี่ยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวโตนคนที่ยังไม่ได้ ถุงซ้ายไหมจ้ะแบบเพื่อนมายังบ่ทั่วถึงเพราะว่าก็เข้าใจว่าทางพุ่นเพิ่นขวมหลายกว่าเฮา
ครับ
ก็พอซอยอย่างกันได้ก็ซอยกันจ้ะ